วาดเนี่ย
เออก็คือเขตแนวเขตตรงข้ามบ้านท่านพัชรวาท
ฝั่งตรงข้ามกัน เออเนี่ยแถวแนวเนี้ยมันเป็นเวิร์กของกฤษดามหานคร
อ่าฮะ
แล้วเนี่ยพวกนี้เขาขายไม่หมดแล้ว
อือฮึ
ไอ้ เบียร์ช้าง ฝั่งอโนเนี่ย
อือฮึ
ไอ้ ไอ้ซีพีมันรับไป
เออซีพีฝั่งนู้นเนาะ
รับประมาณสักเจ็ดแปดร้อยไร่ไม่ถึงพันไร่อะไม่เกินพันไร่
ฝั่งขวาติดกับนิคมเอเชีย
เออ
ด้านขวานี่ติดกับนิคมเอเชียด้านฝั่งบ้านท่านพัชรวาทบ้านทรงไทย นี่โรงเรียน ธรรมศรีสุวรรณดิต เนาะอ๋อ
เออ
อ๋อเนี่ยนะซอยเทศบาลสองหมู่แปด และมูลเกิดแก้วอืม หมูนาคนนี่ถ้าเกิดเป็นนิคมนี่แถวนี้ เจริญแน่นอน
มันไม่ออกมาทางนี้ดิ
ว่าหมายถึง
มันปิดเนี่ยนิคมมันปิดเนี่ย
ปิด มันมันก็ต้องซื้อทะลุมาสิเพราะมันต้องมาเชื่อมกับฝั่งของ
มัน
ซี พี เขา
ซีพีมันมีมันมีการนิคมเขาแบ่งหน่อยนึงแล้วก็ทำเป็นไอ้
เจ็ดร้อยไร่ อืม
ไอ้เป็นที่อยู่อาศัยเป็นไอ้ smart city อ่ะ
อืม
มันแยกคนจีนมาพัก
อ๋อเพื่อจะรองรับเอเชียนิคมเอเชีย
เออนี่เขามันมีเออก็คือเรียกว่าครบวงจรไง
อืมนี่เราต้องลอดลอดกลับ
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
อืมลอดกลับไปอีกรอบ
แต่มาไปข้ามฝั่งนู้น ไอ้เนี่ยสะพานมันไม่ครบไงมันไม่หมด
อ๋อสะพานไม่ครบ
แล้วมัน จริงๆมันต่อเป็นให้มันวิ่งอยู่ในแนวเลียบมอเตอร์เวย์ด้วยกันน่ะ
เออขาดอีกหนึ่งสะพาน
ถูก
ต้องบอกให้กรมทางหลวง การทางหลวงพิเศษ
เออ เนี่ยทำให้
อืม
เกษตรกรเขาลำบากลำบน
อืมใช่ใช่ เออวนยักไปยักมา
คือมึงไปผ่าตัด ไปผ่าที่เขาครึ่งแปลงแล้วก็ฝั่งนี้ฝั่งนี้ไปชดเชยเขาเสียหายเขาก็พูดไม่ได้
เออฮะ
คนการศึกษาเขาไม่มีเขาเดือดร้อนเนี่ย
อืม นี่เราข้ามสะพานไม้แล้ว
เออ
สะพานนี่เหมือนบางน้ำเปรี้ยวที่เราไปหาเสียงเลย
อืมเนี่ย
อ๋อ สนุกมากเลย นี่รถพ่วงโอ้โหมันก็เริ่มเจริญ
เจริญที่นี่เป็นร้านนะเนี่ย
อืม อืมนี่มีสะพานเข้าหมู่บ้านเหรอเนี่ย
เนี่ยเอเชียเนี่ยเห็นเปล่าเนี่ย
ฮะ
เนี่ยดูโรงงานเนี่ยเนี่ย
เออใช่เอเชีย
เนี่ย เออ
ถนนซอยเอ่ออ่อนนุชแล้ว
คือกฤษดามันซื้อไว้สมัยก่อนนะซื้อหลักพันอ่ะ
อืม อื
พูดง่ายๆอ่ะ
ม อืม
ที่ทักษิณว่าไงขอร้องไอ้พวกนี้ซื้อหรือประยุทธ์ไม่รู้อ่ะ
ใช่ใช่
ให้ซื้อไอ้ของกฤษดาไปมันแขวน แล้วซื้อไปซื้อมาพอประมูลซื้อจน ไอ้ไอ้นี่หลุดนี่อ่ะช่วยเหลือไอ้ผู้จัดการอ่ะ
อืมอืม
ผู้จัดการติดคุกไปฟรีอ่ะ
อืม
ใช่ไหม
<laughs> ใช่
พอ จะต้องใช้หนี้ไม่ต้องใช้หนี้พอดีเกินมีกำไรหน่อยหนึ่ง
เออ อืมอืมอืม
กรุงไทยมีกำไรหน่อยหนึ่งขายทอดตลาดมีกำไรหน่อยหนึ่ง
เอา เออ
เออก็ ก็โมนี่ไม่เสียหาย
อืม
ถูกไหม
ครับ มีท่านณรงค์ศักดิ์อยู่นี่เขาช่ำชองแถวนี้ ณรงค์ศักดิ์แก้วเมืองเพชร
เออ
เนี่ยเขาเขาทำมาหากินอยู่แถวเนี้ยเขาพาผมวิ่งเข้าเอซงเอเชียเนี่ย นิคมเอเชียเนี่ยตลอดอ่ะ
ลงสายน้อยแดงใช่ไหม
เออที่เขาตายไป อืมนี่นี่นี่อะไรเนี่ยป้าย อี เอส อาร์
นี่ป้ายเนี่ยเขา รับเข้านิคม
นี่ นี่เข้านิคมได้
ได้
อืมไปทะลุ
เดี๋ยวเราจะเข้าฝั่งนู้นเราออกบางนาตราด
เอ่ออ่อนนุช เราจะไปดูนิคม ของเบียร์ช้าง <laughs>
เบียช้างเออ